เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2560 บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ถูกเปิดใช้เป็นครั้งแรกดำเนินการโดยกระทรวงการคลังที่ได้รับโจทย์จากรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำของประชาชนโดยการเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงสวัสดิการพื้นฐานด้านต่างๆโดยใช้มาตรฐานสากลในการขีดแบ่งเส้นความยากจนเป็นเกณฑ์วัดว่าประชาชนคนไหนกลุ่มใดควรได้รับความช่วยเหลือโดยมีการเปิดให้ลงทะเบียนคัดกรองตามหลักเกณฑ์ต่างๆจนได้จำนวนประชากรที่ตรงกลุ่มเป้าหมายจำนวน 14.7 ล้านคนแรกเริ่มเดิมทีนั้นกระทรวงการคลังวางเป้าหมายการช่วยเหลือแบบรายปีคือให้มีการลงทะเบียนตรวจสอบคุณสมบัติกันทุกปีใครเข้าเกณฑ์ให้ช่วยใครพ้นเกณฑ์ที่ต้องช่วยซึ่งถือเป็นการใช้งบประมาณอย่างเหมาะสมตรงจุดและคุ้มค่าที่สุดแต่ด้วยสถานการณ์ต่างๆโดยเฉพาะการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทำให้แผนการต้องปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมแต่ด้วยจำนวนตัวเลขของประชาชนกลุ่มเปราะบางที่ชัดเจนในช่วงที่ผ่านมาสถานการณ์วิกฤตของโรคระบาดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจึงเป็นอีกหนึ่งกลไกสำคัญที่ทำให้รัฐบาลเข้าช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงทีโดยเมื่อวันที่ 7 กันยายน 2564 ภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้มีข้อสั่งการในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้กระทรวงการคลังทบทวนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยให้มีการเสนอโครงการอื่นๆขึ้นมาทดแทนหรือเพิ่มเติมสิทธิประโยชน์ในโครงการเดิมโดยพิจารณาทั้งในเชิงพื้นที่กลุ่มเป้าหมายให้มีความครอบคลุมมากยิ่งขึ้นซึ่งทั้งหมดจะต้องเน้นที่เป็นประโยชน์กับประชาชนซึ่งประชาชนจะต้องได้ประโยชน์มากกว่าเดิม
ท่านนายกรัฐมนตรีก็มีการสั่งการนะครับให้กระทรวงการคลังนะครับ ทบทวนในเรื่องของโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แล้วก็โครงการคนละครึ่งนะครับ โดยขอให้มีการเสนอมาตรการอื่นๆ เพิ่มเติมเข้ามานะครับ เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ประโยชน์โดยตรงเพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยมีการพิจารณาทั้งพื้นที่และกลุ่มเป้าหมายนะครับ ว่ามีกลุ่มไหนตกหล่นบ้างนะครับ แล้วก็ทำให้ถูกต้องและก็ครอบคลุมเพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนไทยทุกคน
ในอดีตที่ผ่านมาการจัดทำโครงการเพื่อสวัสดิการต่างๆให้กับประชาชนยังคงมีความไม่ทั่วถึงและมีความตกหล่นอยู่บ้างโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจึงเป็นเหมือนท่อน้ำที่ส่งตรงไม่มีรูรั่วสูบฉีดการช่วยเหลือแบบเจาะจงตรงจุดไปถึงมือพี่น้องประชาชนพร้อมกันนั้นเองรัฐบาลก็ยังได้ฐานข้อมูลสำคัญขนาดใหญ่เพื่อใช้ในการร่างแผนงานนโยบายที่มีประสิทธิภาพออกมาใช้อย่างต่อเนื่องซึ่งหลังจากนี้จะมีการต่อยอดแตกแขนงการช่วยเหลือและยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนออกมาในรูปแบบใดท่ามกลางกระแสวิกฤตโรคระบาดและเศรษฐกิจที่ซบเซานี่จึงถือเป็นบททดสอบสำคัญของรัฐบาลที่จะนำพาประเทศชาติผ่าพ้นวิกฤตลุมเล้าเหล่านี้ไปได้กฤษ รวิวรรณทีมข่าวการเมืองรายงาน